ชีวิตของกวางผาพ่อแม่พันธุ์ทั้ง ยี่สิบ คู่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าอมก๋อยด้วยความหวังที่จะคืนสู่ธรรมชาติเนื่องจากเป็นสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ การดำเนินงานเพาะเลี้ยงกวางผาสัตว์ป่าสงวนดำเนินงานภายใต้พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าสัตว์ป่าและพืชป่าระหว่างประเทศ และสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าอมก๋อยยังเป็นสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่เพาะพันธุ์กวางผาโดยตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเรื่องอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าที่มีค่าหายากในพื้นที่ป่าอมก๋อยไม่ให้สูญพันธุ์และให้เพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้น สถานีแห่งนี้จึงเริ่มเพาะเลี้ยงกวางผาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จากจุดเริ่มต้นที่มีพ่อแม่พันธุ์เพียงสองตัวคือม่อนจองและซีเกมที่ได้รับมาจากศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าอมก๋อยได้ปล่อยกวางผาคืนสู่ป่าแล้วเก้าตัวโดยก่อนปล่อยมีการติดวิทยุเพื่อติดตามว่าสัตว์เหล่านี้สามารถปรับตัวเข้ากับธรรมชาติได้มากน้อยเพียงใด ขณะที่ระหว่างการเพาะพันธุ์เจ้าหน้าที่สัตวบาลจะเฝ้าติดตามและเก็บข้อมูลอย่างใกล้ชิดเช่นการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อศึกษาพฤติกรรมและช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการผสมพันธุ์ซึ่งพ่อแม่พันธุ์กวางผาหนึ่งคู่จะออกลูกได้ครั้งละหนึ่งตัวโดยใช้เวลาในการตั้งท้องประมาณเจ็ดเดือน
เวลาเราเราได้ลูกกวางผามาเยอะๆนะครับ อัตราการเลี้ยงชีพของกวางผาก็มีประชากรประชากรเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราดังนั้น ถ้าจะเป็นจริงๆนะครับ เราต้องหาพ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของกวางผาจากที่อื่นมา แต่ที่นี้คือกวางผาในในในประเทศไทยของเรา จะมีการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ที่นี่ที่เดียวแค่นั้นนะครับ ยากซึ่งจะหาพ่อแม่พันธุ์จากที่อื่นมา จำเป็นต้องหาพ่อแม่พันธุ์จากในป่า หลายๆที่นะครับ
กวางผาเป็นสัตว์ที่มีความระแวดระวังและว่องไวปราดเปรียวมีสายตาดีมากการใช้ชีวิตส่วนใหญ่อาศัยการมองมากกว่าการดมกลิ่นหรือฟังเสียงเหมือนกับสัตว์กินพืชทั่วไปและแม้ว่ากวางผาจะชอบอาศัยอยู่ตามหน้าผาสูงชันแต่ก็พบว่ากวางผาสามารถว่ายน้ำได้ดี ปัจจุบันกวางผาในประเทศไทยลดลงมาก เนื่องจากการบุกรุกที่ดิน และการไล่ล่าตามความเชื่อที่ว่า น้ำมันจากกะโหลกของกวางผา มีสรรพคุณเป็นยาสมานกระดูกที่หัก และรักษาโรคไขข้ออักเสบ แม้ว่าจำนวนกวางผาจะลดลง แต่สำหรับชาวแม่ตื่น ม่อนจอง รวมถึงนักท่องเที่ยว หากมีโอกาสเดินทางมาที่สถานีเพาะเลี้ยงอมก๋อย ก็จะได้พบเห็นกวางผาที่ดอยม่อนจอง ซึ่งเป็นการพบกวางผาตามธรรมชาติได้ดีที่สุดแห่งหนึ่ง